สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa เรามาจะทำแกงคั่วเนาะ คั่วสไตล์เหนือเหนือ คั่วขาเห็ดวันนี้เราตุบขาเห็ดเรียบร้อยละขาเห็ดเอาไปแช่น้ำแล้วก็บีบออกแล้วก็เอามาตุบตุบให้เป็นแผ่นแบนๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ เครื่องปรุงพริกแกงก็จะมี อ่า เป็นฮ้องว่า มะแขวน แล้วก็ ลูกผักชี ก็จะมีตะไคร้ข่าพริกแห้งแล้วก็กะปิอันนี้คือในส่วนของพริกแกงนะเจ้าเนาะส่วนผักที่จะเอามาใส่ก็จะมี มะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็ ถั่วยาว แล้วก็ถั่วลันเตานะเอามีผักแค่นี้เขาก็จะใส่แค่นี้นะคะ ขาดบ่ได้ก็คือขาเห็ด สิ่งแรกเขาก็จะเอา มะแขวน กับ เม็ดผักป้อมหรือเมล็ดผักชีเนี่ยเอาไปคั่วให้หอมก่อน โอเค คั่วเสร็จแล้วเขาก็มาโขลกเครื่องเครื่องแกงเลยนะคะ อ่าเมล็ดผักป้อมกับไอ้ มะแขวนโขลกแล้วเขาก็จะมาเอาเอ่อคั่วแล้วเขาจะเอามาโขลกให้มันละเอียดเนาะ ควันออกจุ่มๆเลย โขลกให้มันละเอียดก่อน โขลกเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เราจะใส่เครื่องปั่นเอาเนาะเพราะถ้าเราใส่เครื่องปั่นแล้วมันจะ ไอ้เมล็ดสองอย่างนี้มันจะบะละแอะบะแลก เราก็จะใช้โขลกก่อนเนาะ โอเคขอโขลกเสร็จแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เราโขลกอ่าเมล็ดผักป้อมกับเม็ดบักแควนเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปั่นเนาะ ใส่ปนกันไปเลย เราจะใส่เครื่องปั่นเอา ร่นเพื่อ ร่นระยะเวลาของการ ทำกับข้าว ถ้าใครมีเวลาก็นั่งโขลกก็ได้เจ้า แต่ว่าโขลกนั้นมันจะอร่อยกว่าเนาะ โอเคเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ข่าใส่ตะไคร้ นะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่พริกแห้ง แล้วก็ตามด้วยกะปิ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วเราไปปั่นเลยเจ้า เมื่อเราปั่นเครื่องเครื่องแกงเรียบร้อยเราก็จุด เปิดเตาแก๊สเนาะตั้งไฟ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปเลยเจ้า เอาน้ำมันใส่ในกระทะ เพื่อผัดเครื่องแกง น้ำมันนี่ก็ประมาณสองช้อนหรือสามช้อนเนาะ โอเค แล้วก็เราก็เอาพริกแกงติดปันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาลงไปคั่ว คั่วให้พริกแกงมันหอม อ่า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเจ้า เอาพริกแกงลงไปเลยค่ะ เฮ้ย อืม แสดงว่าล้ำละ จามฟิตฟิตนี่น่ะ คั่วให้พริกเครื่องแกงหอมแล้วเราถึงจะเอา อ่า ขาเห็ดลงเนาะ พริกแกงหอมแล้วเราถึงจะเอา ขาเห็ดลงไป ขาเห็ดใส่ลงไปเลยเจ้า เอาคั่วสักพักหนึ่ง เพื่อให้ พริกแกงเนี่ยมันซึมเข้าไปในขาเห็ด เพราะขาเห็ดนี่บ่ใจขาเห็ดปรุงรสเนาะ ถ้าเป็นขาเห็ดปรุงรสเนี่ยเราก็คั่วแป๊บเดียวก็ได้ละ แต่นี่มันไม่ใช่ขาเห็ดปรุงรส ขาเห็ดแห้งเนาะ ปกติเราเอามาแจ่น้ำแล้วเรามาตุบเอง น้ำแห้งเราก็เอา น้ำที่เรา ก้นโคกอะล่องแรงล่องแรงเราก็ล้างใส่ลงไปเจ้า ผัดต่อสักหน่อยหนึ่ง เฮือน้ำเฮือน้ำแกงเครื่องแกง พริกแกงเนี่ยมันซึมเข้าไปใน ขาเห็ด รอสักแป๊บหนึ่งแล้วเราถึงจะใส่ผัก ที่มันสุกยากลงไปเป็นอันดับแรกเนาะเจ้าเนาะ เอาคั่วขาเห็ด กับพริกแกงได้ไปสักระยะหนึ่งละ เมื่อเขาแน่ใจว่า พริกแกงเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อขาเห็ดละ เราก็จะเอาผักที่มันสุกยากลงไป อันดับแรกเราจะใส่ มะเขือกรอบหรือมะเขือเปราะ ลงไปก่อน ผักนี่ใส่ผักอย่างก็ได้ตามที่เรามีที่บ้านเนอะใครมีผักอะไรอย่างก็ใส่ผักนั้นได้เลยเจ้า แล้วก็ตามด้วย มะเขือพวง หรือบ้านเฮาฮ้องบักแขว้งเนาะ ภาคเหนือจะเรียกว่ามะแขว้ง ภาคกลางเรียกมะเขือพวงใส่ลงไปเลย มะแขว้งนี่จะย่างให้หวานเนาะ มะเขือพวงนี่จะทำให้หวานนะคะ โอเค เอาก็คั่ว ห่อนึ่งเมืองก็ใช้สูตรนี้นะเจ้า แต่ห่อนึ่งเมืองเนี่ย เปิ้นจะใส่อ่า ใบบักกูดลงไปตัวเนาะ ใบบักกูดผิวบักกูด แล้วเราจะใส่แบบนั้นก็ได้ พอดีเราบ่มีผิวบักกูด แล้วใบบักกูดเราก็หมดตัว บอกว่า มีอะไรอย่างในตู้เย็นใส่ตามนั้น เราพัดเอาเฮาพัด อ่าบะเขือกรอบกับบะเขือพวงหรือว่าอ่าบะแขว้งเนี่ยไปสัก คือมัน สุกสักกึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราถึงจะเอาผักที่ว่า เป็นจำพวกถั่วฟักยาวหรือว่าถั่วพูเนี่ยลงไปเนาะ พอบะแขว้งกับบะเขือมันเริ่มสุกไปได้กึ่งหนึ่งเราก็เอา มาถั่วกับถั่วพูเนี่ยใส่ลงไปเลยเจ้า ถ้าใส่ใบยี่หร่ายิ่งลำเนาะมันจะเผ็ดฮ้อน ถ้ามีใบยี่หร่า ใบยี่หร่ากับใบมะกรูดมันจะหอมเนี่ยให้หอม ถ้าใส่ข้าวคั่วลงไปอ่ะก็จะกลายเป็น แล้วก็เอาไปห่อนึ่งเอาไปนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นห่อนึ่งเมืองเนอะเจ้าเนอะ เนี่ยห่อนึ่งก็จะแย่สไตล์นี้แหละเจ้า แบบเดียวกัน เพียงแต่ห่อนึ่งก็จะใส่ผักแขบลงไปเนาะ ผักแขบผักละ ใส่ผักอย่างอื่นลงไปตุย โอเค เราก็ใส่ลูกโดดได้เลยเจ้าใครที่ชอบเผ็ด เราก็จะใส่ลูกโดดลงไปพริกขี้หนูโดดลงไปเลยเจ้า ตอนนี้เราก็มาปรุงรส ปรุงรสด้วยการใช้ ผงปรุงรสฟ้าไทยหรือผงปรุงรส ของเจเนาะเจ้าเราจะใส่ช้อนหนึ่งก่อน หนึ่งช้อน อืม แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อย เราตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อย ปลายช้อน โอเคแล้วเราเข้ามา ชิมรสกันอีกทีหนึ่ง ว่ารสชาติเป็นอย่างไร หม้อมีใบบักคูดใส่เนาะจะหอมฉุยเลย เสียดายมีใบบักคูด โอเค เราก็มาชิมรสดูว่า กลมกล่อมก่อน ชิมรส มันจะเผ็ดนำนิดๆนะเจ้าเนอะ แกงพวกคั่วพวกนี้มันจะมีรสชาติที่ว่า เผ็ดนำน้อยๆ เผ็ดแล้วก็เค็มตาม ไม่พอหวานความหวานไม่พอ เติมน้ำตาลอีกเพื่อความหวาน ใช่มันแบบกลมกล่อม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาชิมกัน รสชาติจะเป็นยังไง อืมได้ละ แต่มันหมกไก่เผ็ด แต่ว่าได้ละพอดี สุดท้ายเราได้เอาใส่ ผักป้อมเปอร์เนาะ หรือผักชีไฟเลื่อย ใส่ลงไป โอเค ก็เป็นอันเสร็จพิธี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวเจไม่จำเจ by sopa ตัวไหนเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีและขอบคุณค่ะที่ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสวัสดีเจ้า